สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์สยองขวัญแนวมนุษย์กินคนมาเล่าให้ฟังอีกแล้วครับ ซึ่งมันจะเป็นเรื่องราวของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่เกิดเหตุศพหาย ก่อนที่พวกเขาจะได้มารู้ความจริงว่ามีพนักงานคนหนึ่งของโรงพยาบาล ที่เขาได้ติดเชื้อประหลาดมาจากเกาะแห่งหนึ่งทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บรรดาหมอและพยาบาลจึงจำเป็นต้องเดินทางไปที่นั่นเพื่อพิสูจน์ดูว่า เชื้อโรคประหลาดอันนั้นคือเชื้ออะไรกันแน่และมีทางรักษาหรือเปล่าทำให้พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับเผ่ามนุษย์กินคนที่เป็นต้นตอของเชื้อไวรัสตัวนั้นสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะมีชื่อเรื่องว่า Zombie Holocaust แต่ก่อนที่จะไปรับชมสปอยผมขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอ้วนน้อยซอยหนึ่งด้วยนะครับพยาบาลแห่งหนึ่งในนิวยอร์กได้มีชายคนหนึ่งแอบเข้าไปในห้องดับจิตแล้วใช้เลื่อยหั่นแขนของศพไปเช้าวันต่อมาศาสตราจารย์เดล็อกรวมไปถึงผู้ช่วยลอรี่ที่เพิ่งจะเรียนจบด้านมนุษยวิทยามาหมาดๆวันนี้พวกเขาเตรียมตัวผ่าศพเพื่อสอนวิชากายวิภาคให้กับนักศึกษาแพทย์แต่เมื่อทั้งคู่สังเกตเห็นว่าแขนของศพหายไปก็รู้สึกแปลกใจครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่อวัยวะของศพหายไปแถมทั้งสองครั้งยังเกิดขึ้นในเวลาที่ไล่เลี่ยกันอีกด้วยศาสตราจารย์เดล็อกจึงได้บอกกับลอรี่ว่าสงสัยว่าในโรงพยาบาลอาจจะมีโรคจิตซ่อนตัวอยู่ลอรี่ก็เลยบอกศาสตราจารย์ว่าพวกเราควรไปแจ้งตำรวจแต่ศาสตราจารย์เดล็อกไม่ต้องการให้ตำรวจมาปิดพื้นที่กระทบการเรียนการสอนของเขา เขาจึงได้บอกให้ลอรี่เก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับก่อนวันต่อมาได้มีพยาบาลเข้าไปทำความสะอาดภายในห้องดับจิตแต่ทว่าเธอก็ต้องกรีดลั่นออกมาสุดเสียงเมื่อได้พบกับศพที่ถูกควักหัวใจออกไปซึ่งศาสตราจารย์เดล็อกจึงได้บอกกับลอรี่ว่าสันนิษฐานของเขาน่าจะถูกต้องน่าจะมีคนโรคจิตอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้จริงๆศาสตราจารย์เดล็อกจึงบอกให้ลอรี่ช่วยเขาในการจับตัวคนโรคจิตคนนั้นตกเย็นวันนั้นในขณะที่ลอรี่อยู่ที่อพาร์ตเมนต์ตามลำพังซูซานที่เป็นนักข่าวที่มีนิสัยชอบสอดรู้สอดเห็นก็เดินทางมาหาเธอเพื่อขอทำข่าวเกี่ยวกับชิ้นส่วนของศพที่หายตัวไปในโรงพยาบาลซึ่งลอรี่ก็ไม่ยอมคายข้อมูลอะไรให้ซูซานรู้โดยบอกว่าศาสตราจารย์เดล็อกกำชับเธอว่าห้ามพูดเรื่องนี้เด็ดขาดซูซานได้มองไปรอบๆห้องของลอรี่ที่เต็มไปด้วยของเก่าจากหลายชนเผ่าก่อนที่เธอจะไปสะดุดตากับกิจที่มีสัญลักษณ์สีแดงที่ใช้สำหรับพิธีกรรมบูชายัญซูซานจึงได้ถามลอรี่ว่าเธอชอบสะสมของพวกนี้หรอลอรี่ก็เลยอธิบายว่านอกจากเธอจะจบแพทย์แล้วเธอยังจบปริญญาด้านมนุษยวิทยาด้วยอีกแขนงหนึ่งในคืนนั้นชายคนเดิมได้เดินทางกลับไปที่ห้องดับจิตอีกครั้งเขาจัดการผ่าหน้าอกของศพและควักหัวใจออกมากัดกินอย่างอร็ดอร่อยศาสตราจารย์เดล็อกและลอรี่พร้อมกับเจ้าหน้าที่คนอื่นๆที่เฝ้ามองอยู่จึงได้โผล่เข้าไปจับกุมชายคนนั้นจนได้พบความจริงว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลคนหนึ่งเมื่อชายคนนั้นเห็นว่าจะถูกส่งตัวไปให้ตำรวจเขาจึงได้รีบหนีกระโดดออกไปทางหน้าต่างตกลงไปข้างล่างลอรี่จึงได้วิ่งตามไปดูและถามชายคนนั้นว่าเขาทำแบบนั้นทำไม ก่อนตายชายคนนั้นได้พูดออกมาคำสั้นๆว่ากิโตะและลอรี่ก็สังเกตเห็นว่าชายคนนั้นมีสัญลักษณ์สีแดงเหมือนกับด้ามกิจในห้องของเธอ เช้าวันต่อมาดรปีเตอร์ที่มีหน้าที่สืบสวนหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ได้เรียกตัวลอรี่เข้าไปสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น ลอรี่ก็เลยอธิบายว่าคำว่ากีโตะนั้นแปลว่าเกาะสวรรค์ ซึ่งถือว่าเป็นคำท้องถิ่นโบราณที่ใช้กันแค่ในหมู่เกาะโมลุกโค มันตั้งอยู่ทางแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ว่ากันว่าบริเวณแถบนั้นยังมีพวกเผ่ามนุษย์กินคนอาศัยอยู่ ดรปีเตอร์จึงได้สอบถามลอรี่ว่าทำไมเธอรู้เรื่องนี้ดีจัง ลอรี่ก็เลยบอกความจริงไปว่าเธอเกิดและเติบโตมาจากแถบนั้น และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเธอถึงเรียนสาขามนุษยวิทยา และรวมไปถึงเก็บสะสมของชนเผ่าต่างๆ มากมาย ดรปีเตอร์ได้อธิบายกับลอรี่ว่า จริง ๆ แล้วเคสมนุษย์กินคนไม่ได้เกิดขึ้นเคสแรกที่โรงพยาบาลของเธอ แต่เกิดขึ้นมาแล้วหลายโรงพยาบาลทั่วสหรัฐอเมริกา โดยที่ผู้ต้องหาส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และทุกคนล้วนแล้วแต่มีรอยสักสีแดงบนร่างกายของตัวเอง ลอรี่จึงได้พาตัวดรปีเตอร์ไปหาอาจารย์ของเธออย่างดรสแตนฟอร์ด ซึ่งเป็นศาสตราจารย์ด้านมนุษยวิทยาโดยตรง ทันทีที่ดรสแตนฟอร์ดได้เห็นสัญลักษณ์สีแดง เขาก็รู้ได้ทันทีเลยว่ามันมาจากเผ่าเผ่าหนึ่งบนเกาะกิโตะ ซึ่งเผ่าเผ่านี้เป็นพวกคนป่าที่โหดร้ายและนับถือเทพเจ้า หลายวันต่อมาลอรี่ได้เดินทางกลับมาที่ห้องของเธอ ก่อนที่เธอจะพบความจริงว่าห้องของเธอถูกรื้อค้นจนกระจุยกระจาย กิจโบราณที่มีสัญลักษณ์กีโตะได้ถูกขโมยไป โดยที่ในจังหวะนั้นดรปีเตอร์ก็ได้เดินทางมาหาเธอพอดี ดรปีเตอร์ได้เข้ามาบอกกับลอรี่ว่าเขาจะนำทีมไปสำรวจหมู่เกาะโมลุกโค โดยมีจอร์จผู้ช่วยของเขารวมไปถึงซูซานแฟนสาวนักข่าวของจอร์จก็จะเดินทางไปด้วย ลอรี่ที่ได้ยินแบบนั้นจึงตอบตกลงที่จะเดินทางไปด้วยกับดรปีเตอร์ เมื่อมาถึงที่หมายปีเตอร์ก็ได้พาทุกคนมุ่งหน้าไปยังบ้านดรโอไบอัน คุณหมอชื่อดังที่เขาติดต่อประสานงานเอาไว้ ปีเตอร์ได้อธิบายกับทุกคนว่าคุณหมอโอไบอันได้ย้ายมาอยู่ที่นี่มาสักพักหนึ่งแล้ว และเขายินดีที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพวกเราในการเดินทาง ทันทีที่ไปถึงดรโอไบอันได้บอกกับทุกคนว่า เขาเตรียมไกด์นำทางที่เป็นคนท้องถิ่นที่ชื่อว่าโมลอตโตเอาไว้ให้แล้ว และโมลอตโตจะเป็นคนพาพวกเขาสำรวจเกาะกีโตะ หลังจากที่ทักทายแนะนำตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วลอรี่ก็ขอตัวไปพักผ่อน เธอได้แก้ผ้าเข้าไปอาบน้ำโดยที่ไม่ทันสังเกตเห็นว่ามีคนป่าแอบมองดูเธออยู่ และเมื่อเธอดึงผ้าคลุมเตียงออกเธอก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อมีหัวคนที่กำลังเน่าวางอยู่บนเตียง แถมยังมีรอยเลือดที่เป็นสัญลักษณ์กีโตะอยู่บนนั้นด้วย ลอรี่ที่เห็นแบบนั้นจึงได้ส่งเสียงกรีดร้องออกมาจนคนอื่นต้องรีบวิ่งตามมาดู ดรโอไบอันจึงได้บอกกับทุกคนว่ามันเป็นคำขู่ของพวกคนป่า เพื่อเตือนไม่ให้พวกเขาเข้าไปในป่าถ้ายังไม่อยากตาย แต่ทว่าปีเตอร์ก็ยังเชื่อว่าผู้คนป่าไม่สามารถทำอะไรพวกเขาได้ และยืนยันที่จะสำรวจเกาะกีโตะตามเดิม เช้าวันต่อมาโมโรโตได้พาชายชาวพื้นเมืองอีก3คนมาคอยช่วยเหลือพวกเขา หลังจากนั้นทุกคนก็ออกเดินทางโดยเรือไปจนถึงพลบค่ำปีเตอร์ได้ถามกับโมโลโตว่าอีกนานแค่ไหนจนกว่าจะถึงเกาะโมโลโตจึงได้บอกว่าคงอีกสักพักใหญ่ๆพวกเขาจึงได้ตัดสินใจจอดเรือพักแรมบนเกาะใกล้ๆก่อนในคืนนั้นในขณะที่นั่งคุยรอบกองไฟกันอยู่มีชาวพื้นเมืองคนหนึ่งได้เข้าไปปลดทุกข์ในป่าก่อนที่จะกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดซึ่งคนอื่นๆพยายามจะวิ่งเข้าไปช่วยแต่ทว่าปีเตอร์ก็ห้ามเอาไว้ปีเตอร์ได้บอกกับทุกคนว่าอาจจะเป็นกับดักคนรอให้ถึงเช้าก่อนเช้าวันต่อมาทุกคนจึงได้ออกตามหาชายชาวพื้นเมืองคนนั้นก่อนที่จะได้เห็นศพของเขาถูกฆ่าตายอย่างน่าสยดสยองโดยที่หัวใจถูกควักออกไปชายชาวท้องถิ่นอีกสองคนได้เตือนโมโรโตว่าให้รีบกลับบ้านเพราะนี่อาจจะเป็นคำเตือนครั้งสุดท้ายของพวกคนป่าแต่ทว่าโมโรโตก็ไม่สนใจคำเตือนนั้นและออกเดินทางต่อปีเตอร์กับลอรี่สังเกตเห็นสัญลักษณ์กีโตะบนต้นไม้ทำให้ทั้งคู่ได้รู้ความจริงว่าพวกเขาเดินทางมาถึงเกาะกีโตะเรียบร้อยแล้วพวกเขาจึงเข้าไปถามโมโรโตว่านี่มันเรื่องบ้าอะไรกันนายจะพาพวกเราไปที่ไหนต่อในเมื่อก็ที่นี่ก็คือเกาะกีโตะโมลอตโตจึงได้ตอบกลับพวกเขาแบบสีข้างถลอกว่าเขาน่าจะจำสับสนเพราะว่าเกาะบริเวณแถบนี้มีเป็นร้อยปีเตอร์จึงได้ตัดสินใจอยู่ที่นี่ต่อและออกสำรวจเกาะกีโตะโดยที่เป้าหมายของเขาก็คือการตามหาพวกคนป่าหลังจากที่เดินสำรวจไปได้สักพักหนึ่งพวกคนป่าก็ปรากฏตัวออกมาชายชาวพื้นเมืองคนหนึ่งที่หวาดกลัวจึงรีบวิ่งหนีทันทีจนถูกเข้ากับกับดักและถูกคนป่าตามมาเชือดคอซ้ำพวกมันได้จัดการควักเครื่องในของเขาออกมากินสดๆอย่างน่าสยดสยองปีเตอร์กับจอร์จที่ไล่ตามมาจึงจัดการยิงใส่คนป่าจนตายไปหลายคนหลังจากที่เห็นคนตายต่อหน้าต่อตาปีเตอร์จึงได้ตัดสินใจวิทยุขอความช่วยเหลือด็อกเตอร์โอไบอันที่รับทราบจึงได้บอกให้ปีเตอร์เดินทางข้ามเกาะไปยังจุดนัดพบที่เป็นโบสถ์ที่อยู่อีกฟากหนึ่งของเกาะกลางดึกคืนนั้นลอรี่ได้ยินเสียงรอบๆเต็นท์ของเธอก่อนที่เธอจะถูกคนป่ามุดเข้ามาในเต็นท์และตั้งใจจะจับตัวเธอกลับไปแต่ทว่าลอรี่ก็คว้ามีดแล้วสับลงไปที่หน้าผากของมันจนตายคาที่สักพักหนึ่งพวกเขาก็ได้ยินเสียงร้องของชาวพื้นเมืองคนสุดท้ายที่ถูกไม้ขนาดใหญ่เสียบเข้าที่ท้องจนขาดใจตายเช้าวันต่อมาทั้งหมดรีบออกเดินทางไปยังจุดนัดหมายที่ดร.โอไบอันได้นัดเอาไว้แต่ในระหว่างทางพวกเขาก็ถูกพวกคนป่าซุ่มโจมตีและจับตัวซูซานไปซึ่งจอร์จก็พยายามต่อสู้ขัดขืนแต่ทว่าเขาก็ถูกมีดเสียบและควักเครื่องในเอาไปกินในจังหวะที่คนอื่นกำลังเสียท่าจู่ๆซอมบี้ก็ปรากฏตัวออกมาซึ่งนั่นก็ทำให้พวกคนป่าหวาดกลัวและวิ่งหนีแตกกระเจิงไปปีเตอร์ลอรี่และรวมไปถึงโมโรโต้จึงได้ฉวยโอกาสนั้นรีบพากันหนีในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาจนถึงโบสถ์เก่าซึ่งเป็นจุดนัดหมายของดร.โอไบอันโดยมีดร.โอไบอันกับลูกน้องมารอคอยพวกเขาอยู่แล้วปีเตอร์จึงได้บอกดร.ไบอันว่าพวกเขาถูกโจมตีโดยเผ่ามนุษย์กินคนแต่ทว่าดร.โอไบอันก็ไม่มีท่าทีตกใจแล้วบอกปีเตอร์ว่าอยู่ที่นี่พวกคุณจะปลอดภัยเขาได้สั่งให้ลูกน้องขับไล่ผู้คนป่าออกไปหมดแล้วดร.โอไบอันได้บอกปีเตอร์ว่าให้พาตัวลอรี่ไปที่แพยางเพื่อมุ่งหน้ากลับไปที่เรือก่อนส่วนเขากับลูกน้องจะออกไปติดตามหาตัวซูซานกลับมาเมื่อไปถึงที่ชายหาดปีเตอร์ก็ได้บอกกับลอรี่ว่ามีบางอย่างที่ไม่สมเหตุสมผลดร.โอไบอันรู้ได้ยังไงว่าพวกเราอยู่ที่เกาะนี้ในเมื่อเขาวิทยุไปขอความช่วยเหลือแต่ยังไม่ทันได้บอกว่าเกาะไหน แต่ทว่าดรโอไบรอันกลับมุ่งหน้ามายังเกาะนี้ได้อย่างรวดเร็วแถมยังถูกต้อง ปีเตอร์นั้นเชื่อว่าดรโอไบรอันมีบางอย่างที่ไม่ได้บอกพวกเรา เขาจึงตั้งใจจะย้อนกลับไปดูว่ามันคือเรื่องอะไรกันแน่ โดยบอกให้ลอรี่นั่งแพยางกลับไปที่เรือตามลำพัง แต่เมื่อเขาลองสตาร์ทเครื่องยนต์ของแพยางดูปรากฏว่าเครื่องยนต์ก็ไม่ทำงาน มีแค่ใบพัดเพียงอันเดียวที่สามารถใช้การได้ สักพักนี้ก็มีซอมบี้โผล่ขึ้นมาโจมตีใส่พวกเขา ปีเตอร์จึงได้จัดการใช้ใบพัดอันนั้นจัดการตัดหัวซอมบี้ เมื่อแพยางใช้การไม่ได้แล้วพวกเขาจึงได้ตัดสินใจเดินกลับเข้าป่าไป จนได้พบกับซอมบี้ตัวหนึ่งที่ใส่เสื้อผ้าของซูซานอยู่ มันเอาหนังหัวของเธอมาสวมเป็นวิกผมนั่งเล่นกล้องถ่ายรูปอยู่ จากนั้นภาพก็ได้ย้อนกลับไปที่โบสถ์เก่าซึ่งจริงๆแล้วเป็นห้องผ่าตัดของดรโอไบรอัน ในตอนนี้ซูซานได้ถูกเปิดกะโหลกศีรษะ เพื่อย้ายสมองของเธอเข้าไปในร่างของชายที่ตายไปแล้วเพื่อให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ซึ่งซูซานก็พยายามกรีดร้องขอความเมตตาจากดรโอไบรอัน แต่ดรโอไบรอันที่รู้สึกรำคาญจึงได้จัดการตัดเส้นเสียงของเธอออก ทั้งปีเตอร์และลอรี่ได้ย้อนกลับมาที่โบสถ์เก่าอีกครั้ง เมื่อพวกเขาแอบลอบเข้าไปด้านในก็ได้พบกับศพจำนวนมาก มีซอมบี้ตัวหนึ่งโผล่เข้ามาเล่นงานปีเตอร์ ปีเตอร์จึงได้จัดการฆ่ามันจนตาย ดรโอไบรอันกับโมโลโตที่ได้ยินเสียงจึงได้ออกมาดู ก่อนที่ทั้งคู่จะจัดการจับตัวปีเตอร์กลับไปยังห้องทดลองของเขา ดรโอไบรอันได้บอกกับปีเตอร์ว่าเขากำลังทำการทดลองมนุษย์อมตะอยู่ ซึ่งหากการทดลองของเขาสำเร็จมนุษย์จะไม่มีวันตายอีกต่อไป แต่ปีเตอร์ก็พยายามแย้งว่าแต่แกชุบชีวิตพวกเขาให้กลายเป็นศพเดินได้ ซึ่งดรโอไบรอันก็บอกว่าเขาไม่ได้แคร์ ต่อให้เป็นศพเดินได้พวกนั้นก็ไม่แก่ไม่ตายใช่ไหมล่ะ ดรโอไบรอันได้สารภาพความจริงกับปีเตอร์ว่า เขาได้ใช้เกาะแห่งนี้ทำการทดลองสร้างซอมบี้มาสักพักหนึ่งแล้ว โดยการหาวัตถุดิบมาจากพวกคนป่า ในขณะที่ดรโอไบรอันกำลังพากอยู่นั้นปีเตอร์จึงได้ฉวยโอกาสหนี แต่ทว่าเขาก็ถูกจับตัวกลับมาได้อยู่ดีและเตรียมตัวที่จะผ่ากะโหลก ส่วนซูซานที่วิ่งหนีไปตามลำพังก็ถูกพวกคนป่าจับตัวได้ ดรโอไบรอันได้จับตัวปีเตอร์มามัดเอาไว้บนเตียงและฉีดยาสลบให้ ปีเตอร์จึงได้พยายามคว้ามีดผ่าตัดก่อนที่เขาจะหมดสติไป เมื่อปีเตอร์ได้สติกลับคืนมาเขาจึงได้ใช้มีดผ่าตัดจัดการตัดเชือกออก ทางด้านของลอรี่ที่ถูกคนป่าจับตัวไปก็ถูกจับถอดเสื้อผ้า และเอาตัวเธอไปนอนแผ่บนแท่นหินเพื่อทำพิธีกรรม หัวหน้าคนป่าพยายามใช้กิจบูชายัญแทงเข้าไปที่ท้องของเธอ แต่แล้วจู่ๆก็เกิดปาฏิหาริย์ทำให้แผ่นหินพลิกขึ้นมาเอง พวกคนป่าจึงคิดว่าลอรี่เป็นเทพเจ้าลงมาจุติ และบูชาเทิดทูนเธอให้กลายเป็นราชินีของเผ่า ฟากของปีเตอร์ที่จัดการตัดเชือกจนสำเร็จก็โผล่เข้าไปเชือดคอของโมโรโต จากนั้นเขาก็พยายามหนีแต่ทว่าก็ถูกซอมบี้ไล่ตามมาจับตัว ปีเตอร์จึงได้ใช้ตะเกียงปาใส่มันจนไฟลุกท่วม สักพักหนึ่งลอรี่ก็ตามมาช่วยปีเตอร์ โดยพวกคนป่าที่รับคำสั่งจากลอรี่ได้พากันบุกตะลุยเข้ามาฆ่าพวกซอมบี้ จากนั้นพวกคนป่าก็เข้ามารุมกินเนื้อของดรโอไบรอัน ลอรี่ได้พาตัวปีเตอร์หนีออกไปจากเกาะได้สำเร็จ โดยทิ้งการทดลองทุกอย่างของดรโอไบรอันเอาไว้ในกองเพลิง ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์สยองขวัญจากประเทศอิตาลี ที่ได้มีการนำเสนอเรื่องราวของเผ่ามนุษย์กินคนรวมเข้ากับซอมบี้ ในตอนแรกตัวหนังมีกำหนดเข้าฉายในอเมริกาในปี 1980 แต่ด้วยความโหดความรุนแรงของหนังแนวมนุษย์กินคนอย่าง Cannibal Holocaust ที่เข้าฉายก่อนเรื่องนี้ในปีเดียวกัน จึงทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแบนภาพยนตร์เรื่องนี้ไปโดยปริยาย และให้พวกทีมงานนำภาพยนตร์เรื่อง Zombie Holocaust กลับไปตัดต่อใหม่ หลังจากที่ตัดแก้จนนับไม่ถ้วนภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้เข้าฉายจริงๆในประเทศสหรัฐอเมริกา ในปี 1982 ซึ่งแน่นอนว่าถึงขนาดตัดออกไปเยอะมากๆแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ยังโหดมากอยู่ดีสำหรับแฟนหนังสยองขวัญเดนตายในประเทศไทย ก็สามารถรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ในเวอร์ชัน uncut uncensored พร้อมซับไทยในเว็บอ้วนน้อยซอยหนึ่งเลยครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Zombie Holocaust ซึ่งหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายครับ